ของเล่นของข้าวหอมมีแค่นี้ละค่ะ แม่ยิ่งง่วง ของเล่นของเขาค่ะ หลอดได้ของแม่นะคะ หลอดได้ที่หมดแล้วอะค่ะนี่คือของเล่นของข้าวหอม บ้านนี้เป็นของเล่นที่หาเองประดิษฐ์เองทำเองให้ลูกนะคะ ให้นึกถึงสมัยเราตอนเด็กๆเนาะมีอะไรก็เล่นไปพ่อแม่ยากจนเนาะ เนี่ย เราก็ได้ทำให้ลูกเท่าที่เราทำได้ เขาเล่น เขาเล่นนานแล้วค่ะแม่ก็นึกขึ้นได้ว่าเออเอามาถ่ายวิดีโอให้ เอฟ ซี ดูดีกว่า ไม่มีใครเล่นเป็นเพื่อนเล่นจนเหนื่อยแล้วไง เล่นนานแล้วค่ะ รู้จักเล่น ไม่เล่นแล้วเหรอลูกแม่เล่นเป็นเพื่อนก็ได้ ไม่มีใครเล่นกับหนูเป็นเพื่อนแม่เป็นเพื่อนเอง เวียนหัวก็จะเล่นเป็นเพื่อนอ่ะไปตามดิลูกตามวิ่งตามสิไปเอามาให้แม่เลย <laughs> เออเก่งค่ะ หนูอย่าเขี่ยทิ้งสิลูกแล้วแม่จะตามทันไหมอ่ะเขามองเขามองพี่อ่างไร้มาละมาละตัวดี ถ้าไม่ถ่ายก็ไม่มองไม่มาหรอก เดี๋ยวแม่หยิบให้ อันนี้อ่ะ เล่นคนเดียวไม่ต้องแย่งน้องนะ ไม่ต้องไปมองพี่อ่างไร้หรอกลูก ไม่มีใครเล่นกับหนู เล่นป่ะไม่เล่นแม่ปิดนะนี่เอาไปทางนี้แล้วค่ะลูกไปทางนี้ละเออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเออเล่นนะลูกเล่นนะคนเดียวนะ เดี๋ยวแม่หาของเล่นให้ใหม่อีกไปแล้วคงเบื่อ เขาเล่นนานมาก แต่แม่ก็ไม่ได้ถ่ายดู คือพี่อะค่ะอยากเข้าไปเล่น แต่ไม่กล้าเล่น พี่ก็เลยนอนดีกว่า เดี๋ยวเล่นแล้วโดนแม่ดุ ลายล้อมแม่ไปหมดแล้วค่ะ คนนี้ก็มาเข้าใกล้ คนนี้ก็มาเล่นคนเดียวก็ได้นะ ไม่มีใครเล่นด้วย พี่อะอยากเล่นทุกตัวแหละ แต่แม่สั่งห้ามไง ถ้าเล่นแล้วจะฟัดน้องแรง คอยดูน้อง ถ้าน้องเลิกก็เดี๋ยวจะเข้าเอง มองหน้าแม่นะ มองหน้าแม่ น้องเลิกแล้วเข้าไปเองเห็นไหมคะ เขารู้เรื่องค่ะ เด็กบ้านนี้รู้เรื่อง ถ้าน้องเล่นนะอย่าไปแย่งน้องนะอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เดินหาของซนไปเรื่อยค่ะ แม่ก็ตามไม่ทัน หลุดจากเฟรมนี่ก็ไม่ตามแล้วแม่ เวียนหัวเนาะ เก่งเกินละ ไปโซฟา คนนี้ก็เดิน นี่ก็เดินตามคนนี้อยู่อีก นะอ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 ะ อะนี่อะปกป้องน้องอะ อะไปเหยียบพี่เขาไง พี่เขาไม่รู้ ไปเหยียบพี่เขา แม่ไม่ช่วยเนาะ แม่ไม่ป้องกัน เพราะว่าพี่ไม่ได้ทำน้องแรง แม่ไม่ช่วย แม่รู้ว่าเป๋าเต็มเขาไม่ทำใคร เพราะว่าสิ่งเนี้ยเขาจะต้องเรียนรู้บ้าง เดี๋ยวจะบอกเอาแม่ทำไมไม่ช่วยน้องเลยอะ แม่บอกเลยว่าแม่ต้องให้น้องเรียนรู้ การที่แม่โอบน้องทุกอย่างเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าใครก็ไม่กล้าอยากเล่นกับน้อง ใครก็ไม่กล้าดุน้อง อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเหมือนที่เล่นของเล่นเนี่ย ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปเต็มที่ เพราะว่ากลัวแม่ กลัวแม่จะดุ กลัวแม่จะว่า เพราะฉะนั้นแม่แม่จะต้องแบบเออเนาะ ไม่ดุ ไม่อะไรบ้าง ให้เขาได้เรียนรู้ ขอให้ เอฟ ซี เข้าใจแม่ด้วยนะคะ สงสัยงอนขึ้นห้องพระ เดี๋ยวแม่ตามไปดู เดี๋ยวแม่ เดี๋ยว เอฟ ซี จะบอก แม่ทำไมไม่ช่วยข้าวหอมเลย บางครั้งเนี่ยต้องให้เขาเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองบ้างอะค่ะ จะงอนแล้วล่ะ งอนแม่ ขี้งอน ก็หนูเดินไม่ดูทางอะลูก หนูต้องตั้งสติ ไม่ใช่หนูอยากเดินไปไหนหนูก็ต้องเดิน เข้าใจไหมคะ นะ พี่เขาไม่ได้แกล้งหนูไปเหยียบพี่เขาเต็มๆเลย เดี๋ยวแม่ไปกอดูเนี่ย กอดูวิดีโอแล้วหนูเหยียบพี่เขาจริงๆ งอนนะงอนงอนคนอื่น แม่ตามใจหนูทุกอย่างไม่ได้นะคะ ไปละไปห้องพระแล้วค่ะ แม่ไม่ตามเนาะ เอฟ ซี ต้องเข้าใจแม่ตอนนี้น้ำในหูไม่เท่ากันแล้วก็เวียนหัวแม่ปิดไฟอยู่เดี๋ยวเขาก็ขึ้นไปถ้าเขางอนปุ๊บเขาจะขึ้นห้องพระ ไม่ต้องห่วงนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงนะคะ เอฟ ซี งอนแล้วก็ขึ้นห้องพระไปหาพระอย่างนี้ทุกครั้งค่ะ ไปดูคนตามง้อน้อง แม่ไม่ว่าค่ะเป๋าเต็มจะไปง้อน้องเหรอคะแม่ไม่ว่าเลยไปดูน้องให้แม่สิก็เป๋าเต็มทำน้องอ่ะ จะไปดูน้องไหม อ๋อน้องมาแล้วเหรอ ย่อตัวไปว่าน้องมาเดี๋ยวแม่แพนกล้องไปดูอ๋อน้องมาแล้วจะไปง้อน้อง นู่นนะคะตรงหัวบันไดนู่นนะ น้องโอเคแหละเป๋าเต็มลงมาเถอะน้องโอเค เชื่อแม่ เป๋าเต็มหันหน้ามาทางนี้ลูก คอยมองน้อง เหมือนตัวเองรู้ตัวว่าทำน้องไงคะเอาน้องไปทางนู้นแล้วล่ะ น้องเข้าห้องลึกๆแล้วเข้าห้องพระไปละ ตัวเองรู้ว่าตัวเองทำผิดไปดูน้องหน่อยโถ ดูเอาเถอะนะคะเด็กบ้านนี้ ตามมากันใหญ่ มาดูน้อง รู้ตัวว่าทำน้องอ่ะไปหาน้องแล้วคนนั้น ไปดูสิลูกไปดูน้องสิลูก อยู่ยังไงไปดูให้แม่สิ แล้วลงมาเล่าให้แม่ฟังนะ ไปดูแล้ว ส่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปดูแล้วค่ะแม่